อีกไหมพี่ ทั้งที่ตัวฉัน ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เธอมากลายเป็นเย็นชา
ครับ สักครู่นะครับสวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube นะครับสักครู่นะครับ เหมือนมีเพื่อนบางท่านบอกว่าเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอเช็คสักครู่นะครับ 87984616872 โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวอีก2นาทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค stream สักครู่นะครับ อีก2นาทีนะครับสักครู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยสวัสดีคุณประยุนด้วยนะครับสวัสดีครับ อีก1นาทีนะครับ อีก1นาทีนะครับ ผมแอบอู้งานมา สองไลฟ์ <laughs> เมื่อคืนกับเมื่อเช้านะ แอบหนีเที่ยวครับ ไปหนีเที่ยวแล้วก็ คิดว่าได้ไลฟ์ คือจริงๆมันมีเน็ตมันมีอะไรแหละครับแต่ว่า ขึ้นแล้วมันไม่ 100% อะเน็ตแบบ ไม่เป็น high speed ผมก็เลยไม่ ขึ้นนะครับเพราะว่าขึ้นมาแล้วก็ติดติดขัดขัดเจอปัญหาตลอดก็เลย พักเลยดีกว่านะครับก็เลยเมื่อคืนไม่ได้มาแล้วก็เมื่อเช้าก็ต้องขออภัยด้วยไม่ได้มานะครับ อ่ะก็ได้เวลาสมควรของเราแล้วครับก็หลังจากที่ อู้งานมา2ไลฟ์เดี๋ยววันนี้ก็จะได้พูดคุยได้อัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เรารออะไรกันบ้างติดตามอะไรกันบ้างนะครับก็อาจจะต้องไปลงภาพรวมภาพใหญ่กันด้วยสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ทิ้งไป2ไลฟ์นะครับนะอ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครที่มารับครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในห้องซูมทุกท่านนะครับนะ สวัสดีคุณบอยด้วยนะครับสวัสดีคุณเบลคุณ พี่สมรนะครับคุณหยกนะครับ ส่วนใครที่ ผมไม่ได้พูดถึง ไม่ได้กล่าวชื่อต้องขออภัยนะครับเพราะว่า บางทีชื่อที่แจ้งเข้ามาอาจจะเป็นตัวเลขเป็นโค้ดนะครับ เลยอาจจะไม่ได้ขานชื่อไปต้องขออภัยส่วนใครที่รับชมอยู่ทาง YouTube และสนใจอยากจะเข้ามารับชมในห้องซูมนะครับก็สามารถ กดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับหรือว่ายังไงให้ดีตอนนี้อาจจะต้องแอดไลน์อาจจะเข้ามาก่อนสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์กลุ่มให้แล้วก็พร้อมกับรหัสเข้าห้องนะครับเพราะว่า โดน ผู้ไม่ประสงค์ดี ก็ไม่ได้ประสงค์ดีหรอกแต่ว่าเป็นกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวครับโดยไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นก็เที่ยวโยนลิงก์ในห้องในกลุ่มของเรานะครับก็เลยอาจจะต้อง ขออนุญาต อาจจะแบบส่งเป็นคนต่อคนในการเข้ากลุ่มนะครับเพื่อป้องกันตรงนี้นะครับนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้อาจจะไม่สะดวกสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับ จริงๆเมื่อวานนี้ต้องบอกเป็นวันที่เราจะต้องมาพูดถึงภาพของแท่งเดือนกันด้วยถูกไหม เอาเป็นว่าเมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานอู้งานก็มาพูดกันวันนี้แล้วกันครับ ภาพเดือนที่เพิ่งจบไป ในเดือนกุมภา ต้องบอกว่าสัญญาณแบบนี้ ปิดแท่งเดือนแบบนี้ต้องบอกว่ายังมีโอกาส ไปต่อนะครับมีโอกาสขึ้นยืนทะลุ MN3 ได้ครับ แต่ เนื่องจากว่า ราคาทิ้งหาง จริงๆก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดแบบน่ากลัว แต่เยอะแสดงถึงความลังเลครับ แสดงถึงความไม่มั่นใจของตลาดว่าจะไปต่อได้เพราะฉะนั้น อาจจะได้เห็นการพักฐานบ้าง นะครับอาจจะเห็นการพักฐานบ้าง เพราะฉะนั้นในภาพรวมของเดือนนี้นะครับผมให้น้ำหนักไปใน2ทิศทางนะครับคือ sideway และ uptrend ก็คือบวกต่อไปเลยปิดบวกไปเลย แต่ในการที่จะปิดบวกต่อนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูนัยยะอื่นๆประกอบนะเดี๋ยว detail ตัวนี้ไปลง detail รายละเอียดในวันเสาร์แล้วกันนะครับก็ตามธรรมเนียมของเรานะบทวิเคราะห์รอบเดือนจะอยู่ในทุกสัปดาห์แรก ของเดือนใหม่นะครับ เอาเป็นว่า ภาพรวมทั้งเดือน ยังให้น้ำหนัก2ทิศทางนี้คือ sideway หรือมีโอกาสปิดบวกต่อ นะครับ มาดูในภาพของ week สักนิดหนึ่ง ต้องบอกว่า week ปิดมาแบบนี้อย่างที่เราคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ ภาพใน week นี้ มีโอกาสเป็น sideway ครับน้ำหนักผมให้น้ำหนักมาทาง sideway ภาพรวมผมให้น้ำหนักอยู่2กรณีคือ sideway กับ ไปต่อดื้อๆเลยสวนขึ้นดื้อๆเลย ถามว่า sideway ให้น้ำหนักเท่าไหร่ผมให้น้ำหนักสัก 60% ครับ แล้วน้ำหนักของการไปต่อแบบดื้อๆไม่สนใจสัญญาณเตือนเลย วิ่งผ่านแนวต้านกันแบบไม่สนใจกันเลยเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ครับแต่ผมให้น้ำหนักสัก 40% เพราะนั้นต้องระวัง โอกาสกระชากต่อไปต่อมีครับ แต่ภาพของการเททิ้งเลยเนี่ยผมอาจจะยังไม่มอง ในการที่ผมยังไม่มองต้องบอกว่า ปัจจัยมาจากภาพเดือนครับ เพราะแท่งเดือนเป็นแท่งคุมเทรนด์ถูกไหมครับแท่งเดือนคือแท่งคุมเทรนด์เนี่ยแท่งเดือนยังมีน้ำหนักที่ต้องบอกว่า เป็น upside นะครับเป็น upside อยู่ และ sideway อยู่เพราะนั้นภาพของการ upside หรือขึ้นไปปิดบวกผมให้ไว้ 55% และ sideway ที่ 45% ทำไมน้ำหนักน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยต้องบอกว่า มีความกังวลกับหางอยู่บ้างเหมือนกัน นะครับแต่ยังติดตามดูกันต่อครับ ผมอาจจะยังไม่ลงเดือนและ week มากนักคือ week อะเราคุยกันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปแล้วถูกไหมครับแต่ว่าเดือนเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันสรุปในสัปดาห์นี้มา2ไลฟ์นะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะอ่ะเมื่อสักครู่เราคุยภาพรวมกันไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้น ภาพรวมที่เรามองอยู่ยังให้น้ำหนักว่าจะเป็นโอกาสของการนะครับเพราะนั้นการ sideway หรือเป็น uptrend กรอบอยู่ตรงไหนล่ะรับอยู่ตรงไหนล่ะนะต้องลงมายืนต่ำกว่า DC จุด 1เพราะถ้า ราคายังยืนอยู่แบบนี้นะครับยังยืนอยู่แบบนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสไปต่ออยู่นะครับตอนนี้มันเป็นลักษณะของการยกตัวขึ้นมาสูงเห็นไหมครับแล้วย่อแค่นี้เองแล้วก็ยังไปแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่ต่ำกว่า D4 เลย เรามองภาพรวมกันก่อน ต้องบอกว่าเรามองภาพรวมกันก่อนนะครับ แต่ถ้าหากราคาไม่สามารถยืนได้ และกลับลงมาทะลุต่ำลงมาต่ำกว่า D4 แนวรับต่อไปคือ D3 เราได้คุยกันเมื่อสุดสัปดาห์ไปแล้วว่าให้ระวังนะครับด้วยภาพของพี่ใหญ่ที่เป็นแท่งเดือนเนี่ยถูกค้ำเอาไว้อีกทีหนึ่งเพราะนั้นผมจึงให้น้ำหนักของการไซด์เวย์มาซะมากกว่า ถูกไหมที่เราคุยกันที่เราอัปเดตบน Facebook หรือใดๆก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเรามีน้ำหนักของตัวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมจึงสรุปว่าในสัปดาห์นี้น้ำหนักผมจะค่อนข้างมาทางไซด์เวย์ครับ กรอบของการ sideway ล่ะ นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้พูดคุยมา2ไลฟ์อาจจะไม่เห็นกรอบกันชัดมากนักเดี๋ยววันนี้เราจะมาได้ติดตามกัน นะครับในเรื่องของแท่งเทียนของวันผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะ นะครับต้องบอกว่าช่วง sideway ผมจะไม่ไปตามเรื่องของแท่งเทียนนะครับใครตามช่องกันมาน่าจะพอทราบดีนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปตามระดับราคากันดีกว่าครับว่าระดับราคาไหนบ้างที่จะเล่นในกรอบ sideway นะครับ ต้องบอกว่าต้าน1920ที่เป็นจุดในการเปิดของ วันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือเปิดสัปดาห์นี้แหละมีนัยยะครับและไฮอยู่บริเวณ1927นะครับเอาง่ายๆซะว่าแก็บครับหรือเราได้พูดคุยกันไปแล้ว1890ถึง1880ครับ นี่คือภาพที่เรามองอยู่ในแก็บตรงนี้ระยะตรงนี้นะครับร่วมๆประมาณสัก30ถึง40เหรียญทองคำ ตอนนี้ต้องบอกว่า ผมให้น้ำหนักมาทางนี้ เสียเยอะ คือการไซด์เวย์ในกรอบครับ ประมาณนี้ ภาพที่มองไว้คร่าวๆนะครับก็คือเอาแหละเป็นภาพของการ sideway เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของการเล่น sideway นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเราเห็นการอ่อนแรงนะครับของ4ชั่วโมงมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้คือจุดที่ สามารถเล่นในกรอบ ของ4ชั่วโมงได้ครับ กรอบนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ1920ถึง1930เนี่ยก็คือโซนนี้แหละ โซนนี้แหละนะครับคาดว่าจะมีโอกาสพักฐานกลับลงมาเล่นโซนล่างครับ1880ถึง1890คิดว่าจะออกหน้านี้ได้ นะครับ แต่ถามว่าถ้าราคาล้นขึ้นมายืนเนี่ยต้องบอกว่า สมมุตินะ ราคาทะลุเลยวิ่งเลย อ่ะนี่คือกรอบของเราถูกไหมนี่คือกรอบของเราแต่สมมติราคาวิ่งล้นขึ้นมาล่ะ จะเอาอย่างไงต่อ ต้องบอกว่าแม้การล้นของราคาขึ้นมายืน ผมอาจจะยังมองการไปต่อหรือเปอร์เซ็นต์การไปต่อที่ยังน้อย และยังให้น้ำหนัก sideway เพราะฉะนั้นถ้าล้น คนที่พลาดคนที่เล่น ต้องบอกก่อนผมออกตัวก่อนว่าผมจะไม่เล่น short ช่วงนี้ทุกกรณี เพราะ day ยัง strong ต้องบอกว่า day ยัง strong อยู่ มีโอกาสพลาดได้สำหรับขา short นะครับเพราะนั้นผมเตือนไว้ก่อนละกันขา short ใครที่คันมืออยากจะเล่นมันก็ทำได้ครับนะเพราะกรอบราคาเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างเข็นแต่สำหรับผมที่930ควร cut ทิ้งครับ แล้วมาลุ้นสู้ใหม่ที่ MN3 MN3 ตอนนี้อยู่บริเวณ1990เป็นต้านขออภัยครับดูตัวเลขผิดนะเพราะฉะนั้นต้านถัดไปคือ1950ใครพลาด1930คัดก่อนแล้วไปลุ้นสู้ข้างบนจะดีกว่า นะครับ ต้องบอกว่าผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะพักได้แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าราคาจะพักตั้งแต่ตรงนี้เลยไหมหรือภาพของสัปดาห์เดี๋ยวผมพาย้อนไปดูสัปดาห์นิดนึงสัปดาห์จะสะบัดหางสู้เล่นอีกแท่งหนึ่งหรือเปล่านะครับสมมติถ้าราคาอาจจะสะบัดคู่ก็ได้ครับแล้วจบแบบนี้อีกแท่งหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นการที่ราคาเนี่ยเป็นแท่งหางยาวคู่กันสองแท่ง ได้ มันอาจเกิดภาพนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในภาพของสัปดาห์ทั้งสัปดาห์เนี่ยผมมองการ sideway แต่มุมของการ sideway อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามุมการ sideway มันมีหลายกรณีครับมีตั้งแต่สามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยม sideway up นะครับ เป็น sideway ออกข้างไปเลยนะครับเป็นแฟลตนะครับหรือเป็นสามเหลี่ยมคว่ำหัวลงหรือเป็นสามเหลี่ยมปากเปิด มันหลายกรณีนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้ มันเป็นกลยุทธ์ของการเล่น sideway เพราะฉะนั้นมันต้องมองย้อนไปอีกว่าในเรื่องของ money management ในการเทรดช่วง sideway เนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อถัวการแบ่งซื้อหรืออะไรใดๆก็ตามก็สามารถเอา money management มาประกบได้แต่ผมต้องบอกว่าในสัปดาห์จังหวะเข้าซื้อได้ แต่ผมจะเน้นมาทาง ย่อแล้วเข้าซื้อมากกว่า นะครับจะไม่ค่อยเน้นในการยกตัวแล้ว short เพราะเสี่ยง ถ้าไปดู day แข็งแรง ถูกไหมนั่นคือจึงเป็นนัยยะสำคัญที่ผมบอกว่า รอย่อแล้วซื้อดีกว่าปลอดภัยกว่าสำหรับคนเล่นกรอบ4ชั่วโมง นะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่ย่อราคายกไป ต้องมารอสู้แถวนี้อีกครั้งหนึ่งครับแถว D4 ก็คือจังหวะขึ้นไปสุดทางเนี่ย ใครอยากสวนอยากเล่น คนชอบความเสี่ยงเล่นได้แต่สำหรับผมผมเลี่ยงเพราะเดย์แข็งแรง แต่ผมอาจจะมาหาจังหวะเก็บของเพิ่มนะครับในโซน D4 ครับนี่เป็นภาพในกลยุทธ์ของ4ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอาจจะแบ่ง section เป็น2ส่วนก็คือกรอบนี้1กรอบถ้าหลุดขึ้นมาจะเจอกรอบนี้อีก1กรอบก็หาจังหวะย่อและเล่นในส่วนตัวนะครับผมจะหาจังหวะยกย่อและเล่นมากกว่าอะไรที่มากขึ้นนะครับ เมื่อวาน ช่วงเช้า นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานช่วงเช้าเราได้คุยกันไปแล้วสำหรับการเปิด มาแบบนี้ก็คือที่เราคุยกันในช่วงเช้านะครับในรอบเช้าเนี่ยเราคุยในช่วงนี้กันต้องบอกว่าราคาก็ลงมาปิดแก็ป อย่างที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการ rebound กลับนะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์กรอบที่เราค้างกันไว้ล่าสุดนะถูกไหมใครที่ดูคลิปล่าสุดนะครับก็คือวันจันทร์ช่วงเช้าเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าเราวางกรอบตรงเนี้ยตั้งแต่วันจันทร์เช้าแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเช้าของเมื่อวานชั่วโมงต้องบอกว่าควรปิดออกแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นรถแล้วไปต่อเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าธีมของสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยผมให้น้ำหนักไปในทิศทางของไซด์เวย์อันนี้คือภาพทั้งสัปดาห์เพราะนั้นถ้าภาพของคนเล่นชั่วโมงมันคือแค่วันหนึ่งหรือ2วันก็ปิดได้แล้วถูกไหมแล้วก็ กรอบราคากลยุทธ์การเล่นของไซด์เวย์ อย่างที่ผมบอก ราคาถ้าเราเข้าได้เข้าแล้วยกมา 70% ของกรอบราคา ก็ควรปิดได้แล้วครับ ก็ตามกลยุทธ์ตามเงื่อนไขที่เราพูดคุยกันมาตลอดนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น จังหวะตรงนี้ไม่ดีไม่เหมาะสำหรับคนเล่น บาย ที่เล่นสั้นระดับด้วยปกตินะครับต้องบอกว่าอู้งานกันมาวันหนึ่งนะครับมา2คลิปนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คคอมเมนต์จาก YouTube นะครับใครมีคำถาม สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่รับชมกันอยู่ในห้องซูมสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีคุณภูเงินด้วยนะครับสวัสดีครับมาติดตามทุกวันเลยใช่ไหมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณภูเงินนะ อ่ะก็ ถ้าไม่มีคำถามนะครับผมก็คงจะทิ้ง ไลฟ์อัปเดตบทวิเคราะห์ในรอบค่ำนี้กันไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ในรอบเช้าเดี๋ยวเราจะมาติดตามอัปเดต ราคาในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับก็หากยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือหากใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ผมได้ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างวิดีโอเรียบร้อยนะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับหรือรับชม สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่ว่ายังไงแล้ว แอดหาเจ้าหน้าที่ ใน Line แอดเราด้วย สักนิดหนึ่งต้องขออภัยไว้ด้วยที่ไม่ได้สะดวกมากนักแต่ว่าใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับก็คือเข้าฟรีไม่ได้มีเงื่อนไข นะครับ